ผมขอใช้ช่วงเวลาวันหยุดสบายๆของคุณผู้ชมในวันนี้นะครับ ย้อนกลับไปนิดหนึ่ง ย้อนเวลาไปหน่อยหนึ่ง นะครับเมื่อ การอภิปรายไม่ไว้วางใจ ที่ผ่านมาล่าสุดเนี่ย มีการพูดถึง โครงการที่เกี่ยวข้องกับการก่อสร้าง พื้นฐานขนาดใหญ่ นะครับที่ พรรคฝ่ายค้านเขา เรียกว่า MR MAP นะครับ MR MAP ก็คือ Motorway Rails นะครับซึ่งก็คือเป็น ทางมอเตอร์เวย์กับทางรางนะครับควบคู่กันไป โครงการนี้ก็ถือว่าเป็นโครงการที่สำคัญที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ริเริ่มคิด นะครับในการที่จะสร้าง สร้างการพัฒนาเมือง นะครับให้เกิดขึ้นตามเส้นทางคมนาคมขนส่งใหม่ที่จะตัดขึ้นใหม่ที่จะสร้างขึ้นใหม่เนี่ยคุณผู้ชมครับ คือจะคือวิธีการคิดของพลเอกประยุทธ์ก็คือว่าจะไม่สร้างจะไม่สร้าง ถนนจากเมืองและเข้าเข้าเมืองซึ่งมันมีปัญหามากการเวนคืนก็ดีการประท้วงของชาวบ้านก็ดีค่าใช้จ่ายก็ดีก็คือตัดถนนใหม่ โดยที่ไม่ผ่านเมืองอะครับ นะครับไม่ผ่านใจกลางตัดไปใหม่เลยเพื่ออะไรทำให้เกิดเมืองใหม่ทำให้เกิดชุมชนใหม่เกิดได้การเชื่อมโยงเกิดขึ้น นะครับเกิดการเชื่อมโยงเกิดขึ้น ซึ่งตามแผนนี้นะครับถ้าคุณผู้ชมเห็นแผนที่เนี่ยนี่คือเส้นที่เขาทำโครงข่ายเอาไว้ให้เห็นนะจำนวนสิบเส้นทางด้วยกัน จากเหนือสุด เชียงรายไปใต้สุดสุไหงโกลก นะครับแล้วก็ขวางตะวันออกตะวันตกอีกสามเส้นนะครับแล้วก็ตะวันออกทางอีสานที่จะเชื่อมลงมาทางภาคกลางเป็นวงแหวนทางภาคใต้พาดผ่านอีกสองเส้น ระนองชุมพรสุราษฎร์นครสุราษฎร์ภูเก็ตอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยตามแผนเนี่ยครับคุณผู้ชมนี่คือกรอบแนวคิด ทีนี้จากกรอบแนวคิดตรงนี้ครับ โครงการ ได้มีการ ศึกษากันมานะครับโดยจ้างบริษัทที่ปรึกษาทำการศึกษา MR MAP ที่ว่าเนี่ย ทีนี้พอศึกษาทำโครงข่ายแล้วเนี่ยมันต้องคิดถึงการพัฒนา นะครับพื้นที่เศรษฐกิจที่จะเกิดขึ้นตามโครงข่ายถนนมอเตอร์เวย์แล้วก็ระบบรางตรงนี้ครับก็คิดต่อครับ สิ่งที่คิดและทำแล้วขณะนี้และประสบความสำเร็จไปขั้นหนึ่งแล้วจากสองขั้นเนี่ย ก็คือโครงการ อี อี ซี ครับ